เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับเกมเปิดใหม่ล่าสุดตอนนี้เลยนะครับกับเกม Arcana Tactics นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเกมที่กราฟิกสวยนะครับตัวละครน่ารักมากๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตัวละครเป็นร้อยตัวนะครับนี่ดูโอ้โหเลื่อนแบบไม่มีหมดนะครับเยอะจริงๆนะฮะ <laughs> สำหรับคนขี้เบื่อนะครับหรืออย่างคนที่แบบชอบตัวละครเยอะๆนะครับเล่นได้หลากหลายนะครับแนะนำเลยเกมนี้นะครับวางกลยุทธ์ดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเกมนะครับที่เล่นไม่เบื่อเลยนะผมเล่นมาประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดชั่วโมงแล้วนะครับก็ถือว่าโอ้โหมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากนะแล้วแต่ละตัวเนี่ยต้องผสมนู่นผสมนี่ให้กลายเป็นตัวนั้นเป็นตัวนี้นะครับผสมกันไปเรื่อยๆนะครับมีตั้งแต่หนึ่งดาวยันสี่ ห้าดาวหกดาวอะไรก็ว่าไปนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนของตัวเกมกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ระบบต่อสู้นะครับต้องบอกเลยนะว่าระบบเกมเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับนี่ระบบต่อสู้นะครับก็จะมีเน้นลงด่านเนื้อเรื่องอะไรทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูระบบการต่อสู้ก่อนดีกว่าว่าเป็นแบบไหนนะแบบที่ผมได้พูดไว้เมื่อกี้นี้นะฮะสมมติผมลงด่านนี้นะครับอ่ะกดเลยครับปึ๊บเนี่ยครับระบบต่อสู้เนี่ยก็คือให้เรานะครับเอาตัวละครนะมาลงมาวางเลยนะครับเราจะจัดเรียงยังไงก็ได้นะครับรูปแบบทับจะไว้ซ้ายสุดหลังสุดกลางสุดหรือหน้าสุดก็ได้นะครับแล้วก็ดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยความสามารถจะแตกต่างกันนะครับบางตัวเป็นตัวแท้งบางตัวเป็นตัวตีไกลบางตัวเป็นตัว heal support ให้เพื่อนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับนี่คู่มือผสมตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะมีหลักๆนะครับอยู่ทั้งหมดแปดสายนะครับจะเป็นการต่อสู้แบบให้เราเนี่ยวางกลยุทธ์นะผสมตัวจัดได้ตามใจชอบเลยนะครับเรียกได้ว่าตัวเนี่ยโคตรเยอะนะครับวางได้หมดเลยนะในช่องไหนก็ได้แบบที่ผมบอกนะครับแล้วก็เริ่มแรกเนี่ยเราจะสามารถวางได้สี่ตัวนะผมกดสตาร์ทเลยปุ๊บกดสู้เลยนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ผมไม่ได้กด speed เลยนะครับจริงๆมันสามารถกด speed ตรงนี้ได้นะเนี่ยมันก็จะสู้แบบไวขึ้นนะครับแต่ผมไม่เอาอ่ะดูช้าๆเรื่อยๆดีกว่าไหมมันเป็นตัว เอส ดี นะครับดูเพลินมากๆนะครับ skill ก็ทำค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยนะครับ นี่เรียบร้อยครับก็หนึ่ง turn นะครับมันจะมีแบบเป็น wave อะไปจนถึงแล้วแต่ด่านนะครับบางด่านก็เก้า wave สิบ wave มั่งแปด wave มั่งอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยพอจบด่านหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะได้เพชรมานะเป็นเพชรสีแดงนะครับก็ให้เรามาซื้อตัวสมมติผมซื้อตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะเราก็ได้มาแล้วสองตัวนะครับแล้วเราก็สามารถเอามาผสมได้นะเนี่ยอย่าง Lancer นะครับเนี่ย Lancer ผสมกับ Archer นะครับก็กลายเป็น Fencer นะครับปุ๊บพอผสมเสร็จปุ๊บกลายเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ตัวดาบใหญ่ตอนนี้เนี่ยผมจะสามารถใส่ได้แค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับแต่ถ้าผมมาที่ร้านค้า cube นะครับผมเนี่ยเป็นไอ้คล้ายๆเพชรสี่เหลี่ยมๆเนี่ยนะครับ เราสามารถกดซื้อนะครับเพิ่มฮีโร่ได้นะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าใช้สามนะแต่ตอนนี้ผมมีแค่สองนะครับก็ไม่ได้นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ตัวเพิ่มได้นะครับจากสี่ตัวเป็นห้าตัวนะครับอ่ะหมดเวลาละ ในแต่ละรอบมันก็จะมีเวลานับถอยหลังให้นะครับว่าเราสามารถมีเวลาจัดทีมได้กี่นาทีกี่วินะครับประมาณนี้นะครับนี่ส่วนคู่มือการผสมนะง่ายๆเลยครับไม่ยากเลย มันก็จะเริ่มจากซ้ายสุดนะครับซ้ายสุดคู่มือผสมเนี่ยก็จะเป็นพวกหนึ่งดาวสีเขียวเนี่ยก็เป็นพวกสองดาวนะครับอันนี้เป็นพวกสามดาวสี่ดาวแล้วก็ห้าดาวนะครับไล่เรียงกันไปนะครับโดยหนึ่งดาวเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแปดสายนะครับโดยหลักๆนะครับแล้วก็จะมีพวกธาตุแยกออกมาอีกนะครับธาตุเนี่ยก็มีหกธาตุนะครับนี่ธาตุไฟธาตุน้ำแข็งธาตุพืชธาตุแสงธาตุมืดธาตุเหล็กอโลหะอะไรก็ว่าไปนะครับนี่ซึ่งมันก็จะมีบอกอีกนะว่าอย่างตัวเนี้ยเป็นสายดาบนะครับ swordsman นะครับหรืออันนี้นะครับเป็น archer นะครับเป็น wizard อะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นพวกสาย mage สายเวทอะไรต่างๆนานานะครับซึ่งการผสมของเนี่ยอย่างสมมุติเราจะผสมไอตัวนินจาสองดาวนะครับก็ต้องใช้ตัว swordsman นะครับกับตัวนี้นะครับนี่หรือว่าจะสมมุติเราจะผสมตัว hunter นะครับสามดาวเราก็ต้องใช้ตัวสองดาวนะครับตัวนี้นะตัวหัวกะโหลกนะครับกับตัวหัวทองตรงนี้นะครับแล้วตัวหัวกะโหลกเนี่ยใช้อะไรบ้างปุ๊บ คลิกเข้าไปมันก็จะมีบอกนะครับใช้ archer นะครับกับตัวนี้ตัวหัวทองก็ใช้ cleric นะครับกับตัว archer ประมาณนี้นะครับก็ผสมต่อกันเป็นทอดๆนะครับเรียกได้ว่าสนุกมากๆนะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยเมื่อเราผสมเสร็จนะครับอ่านี่ผมเล่นแบบมั่วๆให้ดูก่อนเลยนะหลายๆคนอาจจะงงนะในช่วงแรกๆแต่ว่าพอจำได้แล้วเนี่ยมันจะสนุกมากๆนะครับแล้วแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill นะครับไม่เหมือนกันนะอย่างตัวนี้เนี่ยเป็น skill สร้างความเสียหายกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Attack กายภาพบวกสองร้อยสิบหน่วยแก่ศัตรูและทำให้เป็นใบ้นานสองนาทีนะครับเป็น skill ออกแนวก่อกวนนะครับนี่หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการลงด่านเล่นด่านทั่วไปนะครับอันนี้ผมผสมนินจาขึ้นมาเลยแล้วกันอ่ะเนี่ยผสมนินจาเป็นสองดาวแล้วใช่ไหมครับปึ๊บ แล้วเรามี assassin อยู่แล้วเนี่ยเราผสมเพิ่มอีกเป็นสามดาวได้เลยนะนี่ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะเป็นสามดาวแล้วนะครับเห็นไหม เนี่ยมันเท่ตรงนี้นะครับหลายๆเกมเนี่ยน้อยเกมมากๆนะที่จะมีระบบแบบอย่างนี้นะ มันทำให้เล่นเพลินมากๆนะครับผมเนี่ยแล้วมันก็จะมีตรงหัวใจตรงนี้นะเห็นไหมสาม สามดวงตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราแพ้นะครับมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆจนหมดนะครับถ้าพอหัวใจหมดเนี่ยเราก็ต้องมาเริ่มเล่นใหม่เลยนะก็คือแพ้ไปเลยนะครับเวลาเราเสียแต่ละ wave เนี่ยก็จะเสียหัวใจไปด้วยนะครับถ้าเราแพ้นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบของการต่อสู้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดออกก่อนเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะฮะอ่าพูดถึงเรื่องการต่อสู้คร่าวๆไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้นี่อยากจะบอกนะว่าผมเก็บเพชรไว้ให้คุณผู้ชมเลยนะครับทำการสุ่มโดยเฉพาะเลยนะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มเล่นมาเนี่ยผมไม่ได้สุ่มสักนิดเลยนะเก็บเพชรไว้ทุกบาททุกสตางค์นะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าผมผ่านมาถึงด่านที่เนื้อเรื่องห้าแล้วนะครับโดยที่ไม่สุ่มไม่หาตัวไม่อะไรเลยนะครับแต่ขอบอกครับว่าช่วงแรกๆเนี่ยจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ใช้ถึงแค่สามดาวก็พอแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับยังไม่ต้องไปจำเยอะนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราจำสามดาวได้คร่าวๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอพวก สี่ ห้า ดาวมันจะทยอยเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวจำได้เองนะครับอ่ะมาดูในส่วนของฮีโร่บ้างนะฮีโร่เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะมันมีเยอะมากๆนะครับเป็นร้อยนะครับเนี่ยแล้วก็คลาสเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่แปดคลาสนะแบบอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีคลาสดาบธนู ดาบคู่อะไรอย่างนี้นะ wizard mage นะครับ cleric อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ย warrior นะครับทั่วไปนะครับก็แปดสายหลักๆนะเป็นพวกหนึ่งดาวนะขั้นแรกนะแล้วก็มีสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับในการผสมนะฮะแล้วก็จะมีธาตุแยกต่างกันไปอีกนะครับซึ่งมันมีผลเวลาต่อสู้นะฮะในส่วนตรงนี้นะก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้จากการปลดล็อกผ่านด่านนะครับนี่ตรงนี้ผมจะบอกให้นะหลายๆคนอาจจะงงนะมันได้จากการผ่านด่านตรงไหนนะครับนี่ผมพาคลิกเข้าไปดูเนี่ยฮะมันจะได้จากการผ่านด่านตรงนี้นะครับถ้าเราทำตามเงื่อนไขนะครับที่เขาบอกนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยเคลียร์จบสามดาวนะครับเคลียร์การต่อสู้กับบอสโดยมีสมาชิกปาร์ตี้อย่างน้อยหกตัวนะต้องมีหกตัวในทีมนะครับหลังจากเคลียร์บอสเสร็จนะครับก็จะได้สองเลเวลเลเวลที่สามเนี่ยก็คือการเคลียร์กับบอสต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีบอกนะว่าให้เราใช้เป็นตัวละครประเภทไหนนะครับให้อยู่ในปาร์ตี้อะไรประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ตัวละครมาฟรีๆตามด่านเลยนะพวกสามดาวสี่ดาวนะครับเขาแจกฟรีเลยนะครับเป็นเกมที่แจกกระหน่ำ summer sale มากๆแจกแบบไม่หวงเลยนะฮะ <laughs> แต่ถ้าเกิดแบบบางคนไม่ทันใจนะครับแบบโอ้โหมันได้ช้าครับมันลงด่านมันได้ช้าได้ทีละตัวครับนี่เลยครับสุ่มไปเลยครับผมไม่ต้องรีรอนะครับสุ่มได้เลยนี่ผมสุ่มโชว์ไปก่อนสิบทีเลยแล้วกันนี่ปึ๊บต้องขอบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าสุ่มยังไงก็ไม่เกลือนะครับ เนี่ยดูสุ่มยังไงก็ได้ห้าดาวนะครับบอกเลยโอ้โหแบบ จี เอ็ม เกมนี้เกมนี้นี่คือสุดยอดนะใจป้ามากๆนะฮะผมชอบตรงนี้แหละฮะสำหรับสายสุ่มนะฮะ <laughs> ได้ดากูนนะครับอ่าโอเคก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าเฟี้ยวนะตัวนี้นะครับเนี่ยเราก็สามารถอ่าน skill ได้นะครับเพิ่ม def เพิ่มอะไรนู่นนี่นั่นนะครับสร้างความเสียหายสองตัวทำให้ติดมึนงงนะครับลด def ลดอะไรของคู่ต่อสู้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวสุ่มแยกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้อีก อี พี หนึ่งนะครับเพื่อที่มันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะฮะอ่าแล้วก็จะมีระบบการ์ดนะครับ Arcana นะครับผมตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้เรานะครับสามารถเป็นมันเป็นเหมือนการ์ดช่วยบวก status สถานะต่างๆนะครับเสริมพลังให้เรานะครับตรงนี้ก็มีให้สุ่มนะอ่ะผมสุ่มผมไม่มีเพชรสีม่วงด้วยอ่ะแต่ว่าจะสุ่มฟรีนะครับผมก็สุ่มมาได้แล้วหนึ่งอันนะครับหนึ่งใบเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะแล้วก็เออตอนเริ่มเริ่มเกมเนี่ย นี่นี่นี่ผมพาไปดูตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งใบเองนะครับตุลาการนะครับแล้วก็ที่สุ่มมาฟรีนะครับได้อีกหนึ่งใบเนี่ยครับมันก็จะมีบอกนะครับเมื่อได้รับเอฟเฟกต์การฟื้นฟูมีโอกาส สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เอฟเฟกต์การฟื้นกำลังเนี่ยจะทำงานนะครับส่วนอันนี้เนี่ยที่ได้แจกฟรีในช่วงเริ่มเกมนะครับผมเห็นนะครับหลายๆคนเนี่ยรีหาพวก deck การ์ดตรงนี้ด้วยนะครับรู้สึกว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะได้จากการเลือกวันเกิดนะพวกวันเกิดพวกปีพวกวันที่อะไรพวกนี้นะมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเลือกวันเดียวกันเนี่ยก็อาจจะได้เป็นการ์ดเดียวกันโอกาสค่อนข้างสูงนะจากที่ผมดูตามกลุ่มตามเกมอะไรต่างๆที่คนเล่นที่มาบอกเทคนิคกันนะฮะก็ไปลองดูนะครับว่าการ์ดไหนวันที่เท่าไหร่เนี่ยดีที่สุดนะครับก็ลองดูกันได้นะอย่างอันนี้เนี่ยที่ผมเลือกมานะครับตุลาการเมื่อโจมตีด้วยการโจมตีพื้นฐานมีโอกาส สิบ จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะใช้หลบหลีกนะครับสำหรับฮีโร่ทุกตัวนะฮะนี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเรายังอยู่ที่ summon อยู่นะครับวัตถุโบราณหรือพวกอุปกรณ์การต่อสู้นั่นเองนะครับอ่ะผมลองกดสุ่มทีนึงแล้วกันปุ๊บสุ่มให้หมดทุกอันนะครับไม่ต้องห่วงเพชรเหลือเยอะ <laughs> เก็บไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะนะเนี่ยเราก็ได้นะแล้วก็สามารถเอามาใส่ให้ตัวละครเราได้นะฮะนี่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถอัพเวลอัพอะไรได้นะครับนี่ตรงนี้ปุ๊บตอนนี้ยังเป็นเลเวลสองอยู่นะพอรับเลเวลปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยบวก status นะเห็นไหมจากเลือด พันสี่ร้อย เป็น พันสี่ร้อยห้าสิบ Attack เป็น หนึ่งร้อยแปด อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับวัตถุโบราณที่สวมใส่นะครับต้องเลเวลตัวละครห้าก่อนนะครับถึงจะเอามาใส่ได้นะในส่วนของตรงนี้นะมันก็จะเปิดให้นะฮะอ่าก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวละครนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกละกันเดี๋ยวไว้ไปทำ อี พี แยกนะอันนี้ผมจะบอกภาพรวมก่อนละกันนะว่าเกมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับส่วนต่อไปนะก็จะเป็นพวกร้านค้านะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นพวกการเติมต่างๆนะครับไอเทมแลกเปลี่ยน skin นะมี skin ด้วยนะอย่างเท่เลยนะครับเนี่ยแล้วก็พวกใช้เพชรซื้อนะครับตั๋วกวาดร้าน หินโซนะครับตั๋วสุ่ม Minor Arcana นะครับชั้นสูงอะไรต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับนี่แล้วก็ส่วนโหมดการเล่นต่างๆนะครับในส่วนของตรงนี้นะมันก็จะมีพวกเนื้อเรื่องปกตินะครับที่ผมได้เล่นให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับก็จะมีระดับ normal hard special นะครับก็แตกต่างความยากกันไปนะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยมันจะมีบอกนะครับแนะนำนะตัวละครนี่ตรงนี้นะครับในโหมดเนื้อเรื่องบทด่านอะไรต่างๆนะครับเนี่ยว่าแบบใช้ตัวพวกประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดบอกทั้งหมดนะครับว่าต้องเคลียร์เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับเคลียร์ภายในสิบสองนาทีอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเคลียร์จบสามดาวต้องมีตัวนู้นตัวนี้อยู่ในปาร์ตี้นะครับถึงจะได้รางวัลได้อะไรตามนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกนะ wave สิบสี่ wave อะไรอย่างนี้นะข้อมูลสถานะความยากระดับสามอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกนะครับผจญภัยใน Dark Terra นะครับนี่ตรงนี้เนี่ยก็จะได้พวกเงินนะครับพวกเพชรถุงคิตตันอะไรอย่างนี้นะครับ Arcana เก่าไร้พลังอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยแล้วก็สามารถจัดทีมที่ใส่ deck card นะครับที่บันทึกเนี่ยเอามาใช้ลุยด่านเป็นเหมือนแนวไอดอลนะครับในส่วนของตรงตรงนี้นะครับเนี่ยผจญภัยใน Dark นะครับตรงนี้จะคล้ายๆแนวไอดอลนะผมพาเข้าไปดูเลยดีกว่ามันจะเป็นเหมือนตีทะลุไปเรื่อยๆนะให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็เก็บสะสมแต้มเก็บสะสมเงินแล้วก็ของรางวัลให้เรานะครับเนี่ยมันจะวิ่งต่อสู้ไปเรื่อยๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับเราสามารถกด auto กด next wave ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะนานเกินไปฮะนี่แล้วก็จะมีหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีพวกเนี่ยพวกใน quest นะครับพวกผจญภัยศึกบอสนะครับ arena คำขอปาร์ตี้นะมีทั้ง co-op มีทั้ง พี วี พี นะครับก็เดี๋ยวรอเปิดนะครับอย่าง arena เนี่ยต้องรอปลดเลเวลสิบนะครับคำขอปาร์ตี้ก็รอเคลียร์ stage นะครับห้าขีดสิบนะครับก็ประมาณนี้นะครับมีเพียบเลยนะครับเล่นยังไงก็ไม่เบื่อนะครับบอกเลยระบบเกมทำมาค่อนข้างดีนะครับแล้วดูดเวลาพอสมควรนะสำหรับเกมนี้นะ <laughs> แล้วก็หน้าเมนูนะครับก็จะมีพวกกิจกรรมภารกิจต่างๆรับของรางวัลนะครับอันดับอะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่ขึ้นนะครับนี่ส่วนรูปตรงนี้นะสามารถเปลี่ยนได้นะสำหรับบางคนแบบไม่ชอบรูปนี้นะไม่ชอบตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่อย่างสมมติผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนนะครับกดเลยครับปึ๊บนี่แล้วออกมาดูข้างหน้านะครับนี่เห็นไหมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเกมก็ประมาณนี้นะครับหลักๆนะครับก็สำหรับใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเดี๋ยวเจอแบบสุ่มจัดหนักจัดเต็มกันแน่นอนครับอยากให้ผมสุ่มเท่าไหร่คอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปนะครับอยากเห็นผมเกลือคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ